ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโบสถ์ธารพระพรของเรานะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้เราจะมีครูที่มาสอนท่าของเรานะคะ สนุกมากวันนี้ติดตามกันเลยค่ะ เพลงเราจะเดินในทางของพระเยซูค่ะ Music ท่าแรกย่ำก่อนนะคะ ค่ะ ท่าสองตีเข่าค่ะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา
ท่าสองค่ะ
ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเดินในทางอินทรีย์วันแม่ แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
อีกรอบนะคะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแรง
แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว
มีกำลังสู้ไป
สู้สู้
มีพลังยิ่งใหญ่
เราจะเดินในทางของพระเยซู
มีกำลังสู้ไป
สู้สู้
มีพลังยิ่งใหญ่
เราจะเดินในทางของพระเยซู
สวัสดีค่ะ